สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแจนดูดวงไพ่ยิปซี จะมาให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อัปเดตพลังงานของวันนี้ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิป ใครอยากได้คำตอบเป็นของคุณเอง แอดไลน์ดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะคะ รายละเอียดในคอมเมนต์ที่หมอแจนปักหมุดไว้ อ่านราคากฎกติกา จัดเลขมงคลหรือดูดวงส่วนตัว ถ้าพร้อมโอนแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม และก็กำลังใจการสนับสนุนหมอแจน มาค่ะ ขอพลังงานนะคะ วันนี้ Energy อะไรที่ตกออกมาบ้าง สามเหรียญ หกไม้เท้า การเงินประสบความสำเร็จนะ มีความสำเร็จรอคุณอยู่นะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสุขความอุดมสมบูรณ์ การฮีลลิ่งเยียวยาจิตใจ มีความสบายอกสบายใจ มีการติดต่อสื่อสารนะคะ ที่ประสบความสำเร็จนะ คุณอาจจะได้รับข้อความข่าวสารจากใครบางคน หรืออาจจะเป็นข่าวดีเรื่องการงานการเงินก็ได้เช่นกันนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ที่กำลังเข้ามา การพูดคุยติดต่อสื่อสาร เชื่อมโยง โซเชียลออนไลน์ ความรู้สึกใหม่ๆ ความรักก่อเกิดขึ้นในหัวใจ คุณได้รับพร ได้รับข่าวดีนะคะ สิ่งที่ทำที่ลงมือทำไว้นะ ผลกำไรประสบความสำเร็จ มีความสุขและก็มีความอุดมสมบูรณ์ คุณมีความหวังครั้งใหม่นะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์หรือโอกาสใหม่ที่คุณกำลังมองเห็นนะคะ โอกาสพัฒนาการเริ่มต้นนะคะ ซึ่งน่าจะนำไปสู่การเชื่อมโยง การพัฒนาหรือการพูดคุยการติดต่อสื่อสาร หรือสามารถขยายขยายความรักความสัมพันธ์หรือการลงทุนร่วมกันไปได้ไปในอนาคตนะคะเพื่อนๆ วันนี้สิ่งที่ไพ่บอกเป็น energy ที่ดี คุณกำลังได้รับพรนะคะ สิ่งที่คาดหวังในอนาคต อาจจะได้รับเงินจากใครบางคนนะคะ ที่ติดต่อสื่อสาร หกเหรียญนะคะ มีคนมาช่วยเหลือหรือ support สนับสนุน อาจจะเป็นพลังงานดีๆที่ใครบางคนนะคะ ใครสักคนหนึ่งในชีวิตของคุณส่งข้อความโทรหา มีการพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงหรือไปทานข้าวนะไป เดทไปมีการนัดพบสังสรรค์เฉลิมฉลองนะคะ มีพลังงาน energy ที่สามารถเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะเป็นความโชคดีการประสบความสำเร็จทางการงานการเงินที่คุณได้ลงมือทำไว้แล้วทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้คือเราทำสิ่งใดเราจะกำลังได้รับสิ่งนั้นซึ่งประสบผลสำเร็จนะคะเป็นสิ่งที่คุณเคยกระทำไว้นั่นเองการมีชื่อเสียงนะทางด้านออนไลน์ก็ได้นะคะและการ healing เยียวยาจิตใจจบ cycle อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะนะคะอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะและเรากำลังมีโอกาสพบเจอ ใครสักคนที่มาแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกนะคะเป็นพลังงานที่แรกๆเริ่มเริ่ม นะการมองเห็นโอกาสช่องทางอะไรแบบ The Lover นะ อาจจะเจอใครสักคนที่เข้ามาสนใจรักในตัวคุณ อาจจะมาจากเพื่อนหรือมาจากโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะหรือเจอเพื่อนที่รู้ใจ buddy partner ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่ร่วมงานหรือคนที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนทำให้เรารู้สึกสบายใจนะคะสถานการณ์งานนะคะช่วงนี้เขาบอกว่าคุณจะสามารถควบคุม control มีความสามารถมองเห็นโอกาสฉกฉวยโอกาสนั้นไว้ได้ลงมือทำจนในอนาคตคุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ พร้อมทั้งมี connection ใหม่ๆมี passion สิ่งใหม่ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังจะเริ่มต้นนะคะ อะไรที่คุณกำลังจะเริ่มต้นสิ่งนั้น ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นความสุขของคุณมันเป็นความสบายใจอาจจะเป็นงานใหม่มิตรภาพใหม่เพื่อนใหม่สังคมใหม่ และการแสดงออกหรืออะไรก็ได้สิ่งที่มันเป็นตัวตนของคุณ คุณจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้า ด้วยความสุข นะด้วยความสุขทำด้วยความรักและความสุข เป็นความสบายใจ มีการเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆ ใครบางคนอาจจะเปิดร้านใหม่ นะ หรือเจอมิตรภาพใหม่ มีการเฉลิมฉลองมีการนัดเดทนัดดินเนอร์อะไรสไตล์นี้ได้หมด มาดูซิ ขอคำแนะนำ ให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้หน่อยค่ะ คำแนะนำนะคะ ความรักนะคะ คุณ เข้าใจความต้องการของตนเองกลับมารักตนเองดูแลตนเอง ความใจดีนะความเอื้ออาทรอบอุ่นอ่อนโยนคุณจะใช้มันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จทางการงานใช้ในการดูแล take care ดูแลลูกค้าอะไรแบบนี้คู่ค้าคู่สัญญาคุณจะมุ่งโฟกัสไปข้างหน้านะคะด้วยด้วยความรวดเร็ว ด้วยสติปัญญาอันชาญฉลาดของคุณ คุณรักตัวคุณเองคุณอยู่ในพลังงานที่ดีมีความ ร่ำรวย มีความอ่อนโยนกับตนเองรักตนเองใช้สิ่งนี้เป็น passion นะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ทำให้คุณสามารถขับเคลื่อนชีวิต อย่างมีความสุขความสบายใจช่วงนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็สิ่งที่คุณจะสบายใจ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งการจบ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ The World กับ The Death สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้ตอบโจทย์มันไม่ได้ทำให้คุณสบายใจมันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็น งานเงินความรักความสัมพันธ์ผู้คนคุณจะตัดไปคุณจะตัดจบ Energy นะคะกำลังจะเริ่มไซเคิลใหม่ นะไซเคิลใหม่นะคะคำแนะนำคือ อมุ่งโฟกัส สิ่งต่างๆไปข้างหน้านะคะด้วยความเชื่อมั่นด้วยความรวดเร็ว ให้เรามองไปข้างหน้าได้เลยนะคะไม่ต้องย้อนกลับไปมองสิ่งเก่าสิ่งไม่ดี คนที่ มันเป็น energy ที่พลังงานที่เป็นพิษที่ toxic ที่ทำอะไรลับหลังเราความสัมพันธ์หรือผู้คน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันหน่วงเราไว้เหมือนเป็นโซ่ตรวนพันธนาการอาจจะเป็นความคิดความรู้สึกของเราความใจดีของเราเกินไปกับคนที่สวมหน้ากากเข้าหาเราทำให้เรารู้สึกมีพลังงานที่อึดอัด เขาขโมยความสุขไปจากเรา นะคะบางสิ่งบางอย่างอะไรที่มันเคยเป็นของเรา ต่อจากนี้ไปสิ่งต่างๆเนี่ยนะคะคุณจะมองเห็น คุณจะใช้ดาบเนี่ยนะตัดโซ่ตรวนพันธนาการ ในความคิดในความรู้สึกที่มันเป็นพิษที่มัน toxic ความรักความสัมพันธ์ก็ได้ ความสัมพันธ์ที่หลอกลวงคนที่เข้ามาเอาเปรียบเงินคุณมาดึงดูดพลังงานที่ดีๆของคุณไปทำให้ชีวิตคุณไม่มีความสุขมาเอาความสุขจากคุณไปมาเอาเงินจากคุณไปมาเอาความรักจากคุณไปทำให้คุณไม่เหลือ นะที่จะมาดูแลตนเองตอนนี้คุณเข้าใจ คุณจะดำเนินชีวิตด้วย ด้วยประสบการณ์ด้วยความชาญฉลาดด้วยสติปัญญาของคุณเองตอนนี้ไซเคิลใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะขอให้คุณโชคดีนะคะที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้สิ่งใหม่กำลังจะเข้ามานะคะ ขอดูใต้สำรับนะคะโอกาสใหม่ที่กำลังจะเข้ามานี้อาจจะเป็น สิ่งที่คุณมองเห็นโอกาสนะคะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์โอกาสใหม่ๆกำลังมานะคะบางคนอาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆงาน พบเจอเพื่อนผู้คนสังคมใหม่เปิดโอกาสให้ตนเอง ไม่ต้องกลัวกับ energy ที่มันเป็นเก่าที่มันเป็นเดิมนะคะเขาบอกว่าจักรวาล กำลัง นะให้ความรักหรือ เขาเรียกว่ามันเหมือนน้ำนะคะน้ำทิพย์ที่มาล้างบาดแผลในหัวใจของคุณนะคะอาจจะเป็นใครสักคนอาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะเพราะว่าพลังงานเดอะสตาร์ ก็คือพลังงานของคนที่เยียวยาจิตใจมีความสุขมีความสบายใจถึงเราโสดเราก็มีความสุขนะ มี energy ที่ล้างความเจ็บปวดนะความเสียใจความ toxic นะคะคำพูดของใครบางคนใครที่ปักดาบลงที่เราเป็นสถานการณ์ที่เรา ไม่ต้องการนะคะคนพวกนี้จะต้องออกไปในชีวิตเราคนที่ทำให้เราเครียดวิตกกังวลหรือเศร้าเสียใจนะคะเขาบอกว่าให้เราเดินไปข้างหน้านะเราจะประสบอ่าเราจะเราจะประสบพบเจอกับความสุขความสำเร็จนะคะโอกาสใหม่ครั้งใหม่มาแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะวันนี้เป็น energy ที่ดีมากๆเลยนะคะงานเงินประสบความสำเร็จเมื่อเราทิ้งสิ่งที่ไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้ให้บริการชีวิตเราแล้ว ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะตอนนี้หมอแจนยังมีคิวอยู่นะก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะพร้อมโอนนะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ